สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่depalนะจ๊ะ เราไม่ได้เป็นเซลล์นะ เรามา test drive ค่ะวันนี้ test drive โอ้รุ่นคันนี้ใหญ่มากเลย สีดำ สีดำสวย แล้วก็สีเทา โอเค เมื่อกี้เราให้ดูแล้วนะ แต่ว่าอัดเข้าแล้วไม่มีเสียง ข้างในสวย สีส้ม เลิศขอบกระจกไม่มี
คู่นี้จะเปิดเป็นอัตโนมัติระบายความร้อนแบตเตอรี่
ไป เราไป test drive แล้วนะจ๊ะ
อ่ะเก็บ
วันนี้มา test drive แล้วนะ
ข้างหลังนี้จะมีตัวแอร์แค่ตรงกลาง
ตัวรถสวยมาก
ใช่ แต่ว่าแอร์อะจริงๆอ่ะมันเย็นทั้งทั่วคัน
โอเค
ออกครับแบต
ที่นี่ก็มีอะไรนะ welcome seat ด้วยนะ
แล้วก็เวลาลูกค้าแบบไป
เดี๋ยวคอยดูนะ welcome seat
แอร์จะไป
ฝากกระเป๋าไว้นะ เอา
อ๋อน้องไม่ได้ตั้ง welcome seat ไว้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ตั้งไว้ครับ
อ้าวเหรอ มันไม่ขยับนะทำไมมันไม่ขยับ เออ ของเจ โอเค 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 welcome seat
ครับ
พี่ต้องคาดด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับข้างหลัง ผมปิดให้ ขออนุญาตเดี๋ยวผม
โอ้โห จอแบบชัดมากพี่เจ
รับเหรอ รับเท่ากันไหม
แผนที่มันคนละแบบนะ อันนี้มันเห็นแบบรายละเอียดเยอะอะ
อันนี้เซ็นเซอร์อะไรป่ะ
เป็นตัว detect คนขับครับเตือนผู้ขับขี่ขณะเมื่อยล้าเตือนเสียสมาธิขณะขับขี่ พวกนี้จะแจ้งเตือนทั้งหมด
อืม
เดี๋ยวผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตให้ก่อนนะครับโหมด manual ให้ก่อน normal สบายๆนะครับ
ตามไปว่าธรรมดา
โอเคต่อบลูทูธ
อันนี้ปรับได้ใช่ไหม
ปรับตรงนี้ โอเค
นี่ ก้านมันใหญ่นะสิเนาะก้านใหญ่
ไม่ใช่ของผมนะ นะครับโอเค
เนี่ยน้องเขาต้องกดอะไรปุ่มอะไรเยอะแยะไงข้างหน้า
มันเป็นภาษาไทยหมด
ต่อนะ
แต่บอกกลัวจะดำง่ายนะพี่เจ
อืม
กลัวมันจะดำง่าย
โอเค ผมเปิดเพลงให้
อ๋อการขึ้นไปหลัง
ผ่านมากี่ปี2 ปีแล้วรถไฟฟ้านี่แบบ
ครับ
อัปเกรดได้แบบนั่นเลยเนาะ จอหน้าจอนี่คือต้องเรียนรู้อีกหลายวันอะเป็นอาทิตย์อะ
ให้ดีพอ
ฉันยังอยู่นี่
เปิดม่านบังแดด
กำลังเปิดม่านบังแดด
นี่ โอ้ไฮโซมากเลยค่ะ ต้องกรี๊ดกรี๊ด
แต่ว่าแดดช่วงนี้แดดแรงก็จะร้อนหน่อยครับ
โอเคถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราไปแค่ test drive เราก็ไม่เป็นไร
อะไรครับ
ไปเลยครับเกียร์อยู่ทางขวามือนะครับ
อืม เจนั่งสบายไหม
โอเค
เออ
ใช้ได้สบาย
ค้นไม่พบเลย
ตัว
ลองพูดใหม่อีกครั้ง
ตัวมันเบรกอัตโนมัติไหมถ้ามีเด็กวิ่งผ่านหรืออะไรเงี้ยค่ะ
auto ครับ auto ทั้งหมดครับ โอเคถอยตรงเข้าไปเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราออกด้านหน้า
อืม กล้องชัดมากนะ
จับไป
ชัด
ต้องออกด้านหน้า
ต้องด้านหน้าตรงนี้เหรอ
ออกด้านหน้าครับ
โอ้
อ้าวถอยยาวเลยนะใช่ไหมคะ
ถอยเข้านี่ก็ได้ครับเข้า
เข้ารูนี่เลยใช่ไหม
เออถอยเข้าซองอ๋อ
นี่ก็ได้
อืม อืมสะดวกสบายเยอะเลยเนาะ เอออันเนี้ยกระจก
เป็นไงนั่งข้างหลังเป็นไง
พานอมันจะเปิดไม่ได้เนาะที่เราไปดูกีรี่มันเปิดได้ครึ่งหนึ่ง
กระจกเปิดไม่ได้ครับใช่ครับ อ่า
แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนแล้วกันชอบอะไร
บางคนเขาชอบซันรูฟแต่ว่าจริงๆซันรูฟปกติเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
อืม
เราก็จะใช้แต่หลังคาที่มันโปร่ง
ใช่ใช่ พี่กลัวเรื่องตัวกลัวหมดอายุแล้วยางซีลยางมันในนี่ไง
ๆครับผม
มันน้ำมันรั่วอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ช่วงเช้าช่วงเย็นเราอาจจะเปิดรับแสงอะไรเงี้ยครับก็
อืมจ้ะ
ข้อดีคือมันทำให้รถดูโปร่งขึ้น
อืมอืม ใช่ใช่
ไอ้ระบบไอ้นี่มันเป็นแบบเหมือนเป็นรุ่นใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้รุ่นแรกๆมันเหมือนมันสะท้อนขึ้นตรงกระจกหรือเปล่า
ทำไมเขาจะเห็นได้ด้วยวะ
ในมาสด้าในอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวเลขไหม
เหมือนกันครับเหมือนมาซ่า
ไม่เห็นนะอยู่ตรงนี้ก็ไม่เห็นนะ
นี่ไง
จะเห็นเฉพาะคนขับครับ
อ๋อเห็นนิดนึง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 อ่ะนิดนึง36อะไรเนี่ย317 กิโลเมตรโอเค
เห็นไหม ความเร็วเกียร์ดี
อืม แต่งงว่าแผนที่มันจะไปแสดงที่ตรงนั้นน่ะ
มันโชว์เป็น
โอ้
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
อ๋อมันต้องเปิดด้วยเหรอจ๊ะใช่ไหมแผนที่
ใช่ครับ อาจจะต้องเพราะว่ามันเป็นแผนที่กับตัวรถเราต้องต่อ
ตำแหน่งตัวนี้มันปรับได้ไหม
ความสูงต่ำนะครับ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ HUD อะไร
ปรับได้ครับ
อืม โอ้ อ่ะดูสันรูปเพลินๆก่อนนะจ๊ะพี่จู วันนี้มาเป็นคุณนายนั่งหลัง คุณนายไฮโซนั่ง Deepal เมื่อกี้ที่โชว์รูมมีรุ่นใหญ่อันนี้รุ่นเดียวสีดำก็รุ่นนี้ใช่ไหมคะ
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
สีดำเหมือนคันใหญ่อืม
ประมาณ
S07 ครับตัว
250
อ้าวเหรอ
สีเทาจะเป็น 07
เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบนคร
อืม
ซอยมิตรภาพ 30
เฮ้ยมันก็โปร่งใช้ได้นะ
เออมันโชว์เลยมันโชว์เลย
เธอรู้ไหมข้อดีของกระจกขนาด
เลี้ยวซ้าย
กระจกเต็มบานอะดีตรงไหนรู้ไหมพี่เจมันไม่เกะกะตามันดูโล่งอะ
เดี๋ยวเข้าไป มันทำให้รถดูโปร่งขึ้นครับ
เออ
เบี่ยงออกนอกเส้นทางคำนวณเส้นทางใหม่แล้ว
แต่พอเป็นไอตัวเปิดสลูปมันมีตัวขั้นไงมันเลยดูแบบ
อืม
จะมี
ปริมาณ
เลี้ยว
ก้านมี
ขยะ
ซ้าย
อะไรเงี้ยมันทำให้ดู
เออมีก้านขั้นไงนี่มันดูโปร่งมันดูแบบดีดูดีกว่าเยอะเลยนะ
ออกนอกเส้นทาง
ใช่ครับ
คำนวณเส้นทางใหม่แล้ว
เธอดูสีสลูปอ่ะ อืม สบายไหมคะทุกคน
กลับรถ
ไม่ต้องอิจฉาเรานะคะ
เดี๋ยวยูเทิร์นใต้สะพานเลยครับ
สบายมากดูเบาะสิ
เบี่ยงออกนอกเส้นทาง
สวยงาม
คำนวณเส้นทางใหม่แล้ว
ชอบ
พูดชัดดีนะ
ดีดีพานอดีมากเจ
อีกประมาณ 500 เมตร อยู่ทางซ้ายเข้าสู่
อ๋อกระจกสวย
ปักธงชัยนครราชสีมา
เออเสียง ทีนี้เครื่องยนต์อะเสียงเข้ามาไหมไม่ค่อยได้ยินเนาะ
เออมันก็นิ่มๆเลย
เครื่องยนต์ไม่ค่อยได้ยินเสียงเข้ามานะ
อยู่ทางซ้าย อีกประมาณ 400 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่มิตรภาพ
อืม
ซอย 22
ดูอารมณ์คนแบบสบายสบาย ฟังเสียงฟังเสียง
ลำโพงของ Sony 14 จุด
เลี้ยวซ้าย
อืม โอ้ก็ใช้ได้นะพี่เจเนาะ
ออกนอกเส้นทางคำนวณเส้นทางใหม่แล้ว
ใช้ได้นะ อืม
เดี๋ยวซ้ายด้านหน้านะครับ
อีกประมาณ 500 เมตรเลี้ยวเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพ
เชื่อไหมว่าฉันฟินกว่ากิลี่นะคันเนี้ย
หืม
ฉันฟินกว่ากิลี่นะ
หมายถึงยังไงนั่งหลังกันเหรอ
เพราะว่ากิลี่มันมีอันนี้ขั้นมาขั้นกลางอ่ะ
เหรอ
เออพานอไอ้ซันรูฟเขาอ่ะ
ตัวซันรูฟอ่ะ
ใช่
อืม
นี่มันดูโล่งอ่ะ เครื่องเสียงก็ไม่แพ้กัน ความเย็นของแอร์น้องนี่เปิดสุดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ยังครับ
เลี้ยวเบี่ยงซ้าย จากนั้นเลี้ยวขวา
ถ้าปิดมันก็จะเย็นขึ้นนะเนาะ แต่เราต้องอย่างนี้แหละ เราอย่างนี้ดูเปิดก่อน
เลี้ยวขวา
เต็งคิดว่ายังไงโอเคไหม
300